ภูป่าเปาะ สถานที่ท่องเที่ยวที่มีธรรมชาติที่สวยงามไม่แพ้ที่ใดในโลก จนได้รับฉายาว่าฟูจิเมืองเลย จนเกิดวลีที่ว่าเที่ยวเมืองไทยเหมือนไปญี่ปุ่น นั่นก็เป็นเพราะว่าภูหอที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านั้น มีความสวยงามคล้ายๆกับภูเขาไฟฟูจิที่ประเทศญี่ปุ่น หรือฟูจิยาม่า ซึ่งการมองจากจุดชมวิวของภูป่าเปาะ ก็จะมองเห็นภูหอที่มีความสวยงามคล้ายๆกับภูเขาไฟฟูจิของประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียว ซึ่งจุดชมวิวของภูป่าเปาะแห่งนี้ สามารถมองเห็นความสวยงามของภูเขาของจังหวัดเลยได้เกือบหมดทุกลูก ไม่ว่าจะเป็นภูหลวง ภูหอ ภูกระดึง ภูหยอง ภูผาขวาง ภูค้อ ภูกระแต สวนหินผางาม ภูผาม่าน เป็นต้น จริงๆแล้ว จุดชมวิวภูป่าเปาะหรือฟูจิเมืองเลย สามารถขึ้นไปเที่ยวชมได้ทุกฤดูนะครับ แต่ที่ถือว่าเป็นช่วงไฮซีซั่นของภูป่าเปาะก็คือช่วงหน้าหนาวที่มาชมทะเลหมอกที่สวยงาม โดยสามารถที่จะขึ้นไปชมทะเลหมอกได้ตั้งแต่ตีสามเป็นต้นไป ก็จะเห็นทะเลหมอกที่สวยงามเต็มไปหมดแบบน่าตื่นตาตื่นใจ ถือเป็นจุดที่สามารถชมวิวที่สวยงามของจังหวัดเลยแบบพาโนรามา สามร้อยหกสิบ องศา ก็ไม่น่าจะผิด ซึ่งถ้าเดินทางมาในช่วงหน้าหนาว ก็จะได้ชมความสวยงามของทะเลหมอกอย่างจุใจ แต่ถ้าเดินทางมาในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ก็จะได้ชมความสวยงามของใบไม้เปลี่ยนสี และถ้าเป็นช่วงหน้าฝน ก็จะได้ชมความสวยงามเขียวขจีของภูเขาทุกลูก โดยเฉพาะแสงแดดในหน้าฝน ตัดกับยอดเขาจะทำให้เห็นภาพที่สวยงามที่สุด การมาเที่ยวฟูจิเมืองเลยนะครับ นักท่องเที่ยวต้องจอดรถไว้ด้านล่างนะครับ แล้วจะมีรถอีแต๊กเสือภูเขาไว้คอยบริการนำนักท่องเที่ยวขึ้นไปยังจุดชมวิว โดยค่าบริการผู้ใหญ่ หกสิบ และเด็ก สี่สิบ บาท พร้อมทั้งบริการจอดรถที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวด้านล่าง ใครที่มีโอกาสมาจังหวัดเลยก็ไม่น่าพลาดนะครับ สำหรับการมาสัมผัสบรรยากาศฟูจิเมืองเลย